สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ชมอนังคโนวัดเขานันทาพาสุภาพกันนะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาพบกับสมเด็จงิ้วดำกันนะครับสำหรับสมเด็จงิ้วดำรุ่นนี้นะครับเป็นพระ ชุดหายากของหลวงปู่ชมวัดเขานันทาพาสุภาพอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็เป็นที่แสวงหาแก่ลูกศิษย์เป็นอย่างมากผมเนี่ยขออนุญาตเล่าประวัติโดยย่อของพระเครื่องรุ่นนี้ก่อนนะครับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับหลวงปู่ตอนออกธุดงค์นะครับท่านได้ไปพบเจอไม้งิ้วดำ กลางป่าใหญ่นะครับท่านได้พิจารณาดูแล้วไม้ชนิดนี้มีคุณวิเศษทางด้านป้องกันคุณไสยป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับท่านจึงได้พลีมากลับมาไว้ที่วัดนะครับ เนื่องจาก งานถือบวชเนี่ยท่านได้พบเจอลูกศิษย์หนึ่งท่านที่มี ฝีไม้ลายมือในการแกะพิมพ์พระนะครับท่านก็เลยได้ปรึกษากันว่าจะนำไม้ชนิดนี้นะครับมาแกะเป็นพิมพ์พระก็เลยเป็นพระเครื่องชุดนี้ขึ้นมานะครับสำหรับพระเครื่องชุดนี้นะครับนี่นะครับเป็นไม้ยุดำจำนวนการจัดสร้างไม่เกิน100องค์นะครับพุทธศิลป์จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านหลังจะมีการจานยันเถาะ1ตัวนะครับนี่จานยันเถาะ1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะให้พิจารณา ตัวเนื้อไม้นะครับนี่ครับยันเถาะข้างหลัง แล้วก็ดูพุทธศิลป์ในการแกะนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับกลัวคนที่คิดไม่ดีนำไป แกะแล้วก็ลอกเลียนแบบนะครับแต่ ถ้าเพื่อนๆนะครับพิจารณาดีๆนะครับพระสมเด็จ งิ้วดำของท่านเนี่ย จะมีเอกลักษณ์บางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับ นี่ครับ ส่วนจานลายมือนะครับมี2ลายจานนะครับก็จะมีของหลวงปู่ชมนะครับแล้วก็จะมีของ หลวงนาตีนะครับ ดูรอยจานนะ แบบนี้นะครับดูพุทธศิลป์ดูเนื้อไม้นะครับคือคนที่แกะพิมพ์ก็คือคนที่แกะพิมพ์เดียวกับงาช้างนะครับนี่แบบนี้ แต่เนื่องจากเนี่ย ในวาระแรกการแกะพิมพ์ของงิ้วดำเนี่ยท่านจานกับหลวงตาตี2คนนะครับตอนหลังเนี่ยพอเป็นงาช้างปั๊บท่านก็เลยให้ช่างเนี่ยแกะเป็นยันเทาะเลยนะครับวันนี้ผมกิมตลาดพลูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ